เห็นว่าสิเก่ง เฮ้ย เฮ้ย จะมาหยัง มาหยัง
ใครไหมใครไหม
มาขายกล้วยทอดบ่
อ่า
เอ้ยอยากเข้าแม่นบ่เอ้ย มาหยังเอ้ย
ใคร
ผลงานชัดๆขังเมียไว้นอกบ้าน เห็นว่ามันสิเก่ง นี่อยากเข้าแม่นบ่อยากเข้าแม่นบ่
ใครไหม
เออ เอาถามว่าอยากเข้าแม่นบ่
อุ้ย
อยากเข้าบ่
เจ็บขี้
ง่า แฮงคักแฮงคักเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขี้เสียหน้าห้องไงใครไหมใครไหม
เอออยากเข้าแม่นบ่ถามนี่นะ
โอ้เอ๊ะอะไรจะไปบ่ไหวโอ้ยเนาะ
เด้เห็นบ่
สั้นมึงนึ่งเข้าได้สัน
แน่เออเอาสิขายให้ก็ได้มาเจ้าขี้ก็สิขายให้
ขี้อยู่เนาะ ไหวยังบ่ไหว
<laughs> เออ
ไอ้ใช่ใช่
เออโอ้ยอยู่นอกนั่นล่ะดีแล้วข้อยสินึ่งข้าวข้อยนึ่งข้าวแล้วเจ้าเจ้าจั่งมากินข้าว
เจ็บขี้
ไปไปขี้ห้องอันเจนุชไป
ว่าคนละว่าขี้
<laughs> ขี้เอ้ยใช่ขี้อยู่นอกก็ได้ไป
โอ้ยอืมไม่แม่
<laughs> อิหยัง
เจ็บขี้ว่าเจ็บขี้โอ้โอ้ย
<laughs> เจ็บขี้